โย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 
สวัสดีครับ น้องมดท็อปรถสวยครับผม
โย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  เฮ้ย
ไม่ได้หรือว่าไงพี่
มันเหมือนใครอะ
เหมือน
ไอ้แจ็คไบโพวะ หรือโบ๊ทอะไรเนี่ยโบ๊ทใบทอมมะเนี่ย
แจ็ค มาเลย
โอเคคลิปนี้นะฮะก็เป็นหนึ่งคลิปที่ เราต้องบอกว่าวันนี้อยากให้คนดูที่รับชมคลิปนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ คนอยากได้รถนะทั้งหมดนะ
ครับ
โอเคบางคนก็เอาตามกำลังนะครับใครอยากได้รถอะไรที่เป็นความฝันเลยก็ตามกำลังเลยแต่วันนี้เราจะให้น้องโบ๊ทลองพาดูซิว่าไอ้รถที่แม่งผ่อนวันละประมาณ100
ครับ
กว่าบาทเนี่ยมันมีรถอะไรบ้างท่านผู้ชมสนใจไหมสนใจก็ไปโย่โย่โย่แจ็คไปทอมเอ้ยโบ๊ทไปทอมโบ๊ทไปทอม
บอสไปทอม
ไปเดี๋ยวดูคันแรกคันไหนดี
เป็น
เดี๋ยวเพิ่ง
ซูซูกิ
ซูกิโรนัลโด
เซเลริโอครับ เซเลริโอนะครับผม
โอเคครับ
ครับ
อันนี้สีอะไรเนี่ย
สีขาว
โอ้โห
นะครับตัวนี้ suzuki เซเลริโอปี 2016 ครับพี่ท็อป
เซราริโอ
เซเลริโอครับ
suzuki เซราริโอ เป็นก็เป็นรถที่ในความรู้สึกผมเป็นอีโก้คาร์นะ
อีโคคาร์
ผมเห็น รถเนี่ยพวกต่างประเทศพวกญี่ปุ่นเนี่ยมันใช้รถพวกนี้เยอะนะผมมองว่ามันหนึ่งเป็นรถแบบกระทัดรัดนะครับประหยัด
ประหยัด
ผ่อนสบายปีใหม่ๆนะเป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่บด
1.2 ครับพี่ท็อป
1.2 นะโอเค
ครับ 1.2
คันนี้ คันนี้ปี 16 นะน้องโบ๊ทนะ 1.2 มันมีอะไรพิเศษอุ้ยเฮ้ยมันเหมือนมีแม็กใหม่
ปี 16 ครับ แม็กใหม่ยางใหม่ครับ
เป็นล้ออะไรครับน้องโบ๊ทตัวนี้
ตัวนี้เป็น SE 37นะครับ
SE 37นะ
ใช่ครับ SE 37
โอเค ตัวนี้
โอ้โหกดเป็นแม่ค้าเขาขายข้าวต้มเลยทีนี้
มันกด
ไม่ขึ้นสักตัว
ฮะเรียนสูงเรียนมาเยอะเรียนมาเยอะถอดหลาย square root <laughs> ไอ้อย่าลืมเลย
ไม่ขึ้นสักตัว โอ้โห ลืมเลย
<laughs> ลืมเลย วันละ145 บาท เฮ้ย พูดเป็นเล่น
145 บาทนะท่านผู้ชม
145 บาท
145 บาท
ผมพูดเลยว่ารีบมาแล้วกันที่ไหนที่นี่ที่ไหนบด
ท็อปรถสวยนะครับสาขา 3นะตรงข้ามเทศบาลศรีมหาโพธิ์นะครับผม
รับรถสวยนะ จังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
โอเคเซริโอแม็กใหม่ยางใหม่นะสีขาวนะเดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดนึงฮะ
แม็กใหม่ยางใหม่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นค่ายของจูจูกินะฮะจูจูกิ
จูจูกิ
เดี๋ยวน้องโบ๊ทลองเข้าไปนั่งนี้ตัวใหญ่ๆเป็นไงบ้างนั่งสบายไหม พอได้ไหมตัวนี้เป็น5
ผมว่า
ประตูนะครับโอ้โห
โอเคเลยนะครับเนี่ย
โอเคไหม
รู้สึกว่าโอเคเลยถึงขนได้เยอะนะครับทั้งสัมภาระทั้งเด็กทั้งอะไรเงี้ยครับพี่ถนัดขนอะไรครับพี่
เดี๋ยวช่องพี่ก็เหลืองเลย ขนเด็กคือเด็กๆคือน้องๆอ่ะ
เด็กๆครับลูกๆอะไรเงี้ยครับผมลูกๆหลานๆไปโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
ลูกๆอ๋อโอเค อันนี้เป็นไฟฟ้านะ
ไฟฟ้าทั้งคัน
มีแอร์ไหม
แอร์มีครับ
โอเคมีโอเค
แอร์แบ็คคู่ด้วยนะพี่
แอร์แบ็คคู่ด้วยแอร์ด้วยโอ้โห
ถุงลมนิรภัยคู่เลยครับ
พอแล้วไอ้เหี้ยวันละ145 บาทพอแล้ว
โอ้โห
โอ้ได้แค่แอร์กับพวงมาลัยกับแฟคู่ก็พอแล้วคุ้มแล้วไม่ต้อง
แดดก็ไม่ต้องตากฝนตกก็ไม่เปียก ไปส่งลูกไปส่งหลานนี่4 5 6 คนสบายเลย
500ขับทั้งอาทิตย์พี่บอกเลยโอ้เติมพอมอไซค์อ่ะเรื่องจริง
มอไซค์ยังเติมเยอะกว่านี้อีกนะครับ
ซูซูกิโรนัลโด
เซเลพิโอ
โอเคครับตัวนี้
เดี๋ยวดู
เครื่องยนต์เรารับประกัน1 ปีหรือ 25,000 กิโลจัดไป โอ้โหอ่ะ
วิงวิงว้าว
วิงวิงว้าวว้าวนะครับวิงวิงว้าวว้าวสีขาวนะฮะใครที่อยากได้รถแนวอีโก้คาร์ผ่อนเดือนวันละ100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
เซริโอปีใหม่ๆ 2016 นะฮะเป็นค่ายหนึ่งของแบรนด์รองที่ได้รับความนิยมมากในประเทศญี่ปุ่นต้องบอกงี้ฮะพอมาเมืองไทยก็ตัว top ของเขา Suzuki ก็ Suzuki Swift นะผมว่าเป็นคล้ายๆกับรถออกมินิออกคล้ายๆกับ
ครับ
ทรงยุโรปซึ่งเขาก็พัฒนามาหลายรุ่นนะครับสำหรับ Suzuki นะฮะก็ตอบโจทย์นะตอบโจทย์ผมบอกเลยอย่าให้รถ นะครับที่เป็นความฝันของคุณอยากให้มันเป็นความจริงต้องมาที่ท็อปรถสวยอ่ะวันนี้145 บาทใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ดีน้องโบ๊ทวันนี้น้องโบ๊ทจัดแคมเปญไปเลย
ออกรถ
ใช้เงินไหม
ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ครับพี่
น้องโบ๊ทบอกไม่ต้องใช้ครับมาหา
0 บาท
น้องโบ๊ทต้องมาหาน้องโบ๊ทตัวหล่อๆล่ำๆหำเล็กๆเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยาก
หล่อไม่เสร็จ
เราไม่ใช่ โอเคคันแรกผ่านไปแม็กใหม่ยางใหม่ นะครับใช้เงินออกรถ0 บาทรับประกัน1 ปี
0 บาท
20,000 บาทผ่อนวันละ145 บาทนะครับหลังคาดำด้วยนะตัวนี้
ครับผม
ป้ายทะเบียนก็สวย ต่อไป
เป็น Mitsubishi Attrage ครับปี 2013 ครับพี่ท็อป ปี 2013 สีแดงโฉบเฉี่ยวบาดใจ
โอ้ โหนี่มอง Mitsubishi กะเพราถาด
ก็พอทาน
นะ
เอาเป็นส้มตำนะ
ต้อง
เอาเป็นเหลารวมไงพี่
ไม่ เห็นอะไรยี่หิวข้าวเลยฮะ แอดทราดตัวนี้ปีอะไรน้องบด
แอดทราดครับ ปี 2013 ครับ
ปี 2013 นะครับ
ใช่ครับ แม็กใหม่ย่างใหม่เหมือนกันครับ
แม็กใหม่ยังใหม่ครับที่นี่เน้นแม็กใหม่ยังใหม่เพราะว่าล้อเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าผมอยากให้การขับขี่รถเราเนี่ยถ้าเราได้ล้อเนี่ยที่ใหม่ไปแล้วยางที่ใหม่ไปแล้วเนี่ยความปลอดภัยจะเกิดขึ้นนะครับเนาะอย่างน้อยเครื่องยนต์ดับยังไม่เป็นไรแต่ถ้าล้อแตกจะมีโอกาสเสี่ยงอุบัติเหตุสูงเลย
ครับผม ครับ เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยเลยตอนนี้มีเครื่องยนต์เท่าไหร่น้องโบ๊ท
1.2 เหมือนกันครับ
1.2 นะ
ใช่เป็นรถอีโก้คาร์เหมือนเดิม
คันนี้
ผ่อนเท่าไหร่ครับ
161 บาทต่อวันเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
กินเหล้าเยอะกว่านี้นะทุกวันเนี่ย
161 บาทท่านผู้ชม
กินเหล้าทุกวันนี้เยอะกว่านี้กินเหล้ากินเบียร์เยอะกว่านี้นะครับ
คนที่มีแรงงาน ค่าแรงขั้นต่ำวันละ300นะ ออกรถกับเราได้อ่ะ
ได้เลยครับพี่
อายุงาน3 เดือนไปเงี้ย ผมบอกเลยว่าได้แล้วนะครับผ่อนวันละ161 บาทได้ Mitsubishi กะเพราถาดเอ้ย Mitsubishi แอทถาดไปสีแดงสดๆนะครับแดงแลมโบแดงเฟอร์รารี่ไปเลยตัวนี้เป็นของค่าย
แอททา Mitsubishi ครับผม
เป็นรถของ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรถญี่ปุ่นนะซึ่งรถญี่ปุ่นผมบอกเลยว่าช่องฟีเวอร์ในเมืองไทยมากตัวนี้ก็ Mitsubishi ก็ต้องตอบโจทย์ว่าทำอีโก้คาร์มา ตอนนี้น้ำมันแพงด้วยน้องโบ๊ทนะครับน้ำมันแพงครับช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้กินข้าวที่ผัดๆเลยน้ำมันแพง
น้ำมันแพงครับ
เมียก็ต้มอย่างเดียวเลย
คนละน้ำมันหรือเปล่าครับพี่
อะไรน้ำมันอ่ะ
อันนั้นน้ำมันพืชหรือเปล่า
ไม่หมูไม่ทอดเลยย่างอย่างเดียวเลย
โอ้โหถ้าอันเนี้ยเบนซินเนี่ยโอ้โห ผมว่าพี่น่าจะได้ซื้อบ้านใหม่แล้วเนี่ย
แต่น้ำมันอีโก้คาร์ก็ตอบโจทย์รถในเมือง
ใช่ครับ
นะครับคนที่อยากจะผ่อนถูกๆนะครับเติมน้ำมัน500วิ่งได้ทั้งอาทิตย์ เจ้า Mitsubishi แอททราตอบโจทย์แน่นอนนะครับ
เกียร์ออโต้อีกขับสบายๆเหยียบอย่างเดียว
อ่ะลองมาชมข้างในกันตัวนี้สีแดงนะฮะแม็กใหม่ยังแม็กเป็นของอะไรน้องโบ๊ท
ครับ แม็กตัวนี้น่าเป็น RPF1 นะครับ
RPF1
ถ้าจำไม่ผิด RPF1 ครับ ถูกไหม
มิชลิน อ่ะ
ยางมิชลิน
ยางมิชลินสีแดงสดใสอ่ะนะครับเดี๋ยวเราพาชมด้านในนะครับตัวนี้ Mitsubishi แอททรา มีชุดแต่งรอบคันน้องโบ๊ท
เป็น ครับผมเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับตัวนี้
โอ้โหเป็นก
เป็นุกุญแจรีโมทนะครับ
ญแจรีโมทนะครับ Create นะฮะตัวนี้
แบบนี้เลย
เป็นระบบไฟฟ้า
เฟี้ยว ครับผม แอร์แบ็กคู่อีกแล้วพี่
ไอเมื่อกี้ผ่อนวันเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่ 145มีแอร์มีพวงมาลัยอันนี้ร้อยเท่าไหร่
145 บาท 161 บาท
160 บาทเพิ่มมาแล้วครับ <laughs> กุญแจรีโมท
เพิ่ม เป็นกุญแจรีโมทนะครับท่านผู้ชม
เป็นไง
โอ้
โอ้
ธรรมดาที่ไหน
ก็อย่าตายเห็นไหมฮะเพิ่มไป160 บาท
ฝนตกก็ไม่เปียกแดดก็ไม่ร้อนหน้านิโต้แอร์ไปเลยนะครับผม
ผมบอกเลยฮะ สาวๆนะฮะแบบ กำลังเลือกเราอยู่ฮะเลือกเลยโอ้โหพอเราออกรถมาเลือกเราเลยคันนี้นะฮะไม่ใครไม่นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะเนาะ
ใช่ ครับ
โอเคเป็นคล้ายๆกับน่าจะเป็น GLS นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะฮะผมก็ต้องบอกเลยว่า รถเราก็ค่อนข้างที่จะ ผมมองว่าคุณภาพนะฮะรถการันตีไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนรับประกัน1ปีนะครับเครื่องยนต์หรือ 25,000 กิโลนะครับ
ครับผม
วันนี้เราเป็นเต็นท์ ต้องบอกว่า เป็นเต็นท์เกรด A dealer นะฮะต้องบอกเลยว่าเราใช้เงินดาวน้อยแน่นอนนะครับวันนี้คนที่อยากได้รถนะครับผ่อนเบาๆวันละ100กว่าบาท145 บาท160 บาท นะครับ มาที่นี่วันนี้เรามี3ตัวเลือกเลยนะครับสำหรับแบรนด์รองๆอย่าง Suzuki อย่าง Mitsubishi นะครับผมดูเครื่องยนต์กันนิดนึงฮะ
Mitsubishi
โอ้ตัวนี้มีระบบเบรก ระบบเบรก ABC ด้วยนะฮะ
ABS ครับพี่ <laughs> นี่พี่ขายรถจริงไหมเนี่ย
อ๋อ ABS อ่ะ <laughs> อ๋อ เรียนสูงเรียนสูง
เรียน
<laughs> เรียนสูง แบตนี่ก็ โอ้ยแบต FB นะฮะตัวนี้ซื้อมา500มันเขียน S 500 เอาใช่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่นะโอเคตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบตะมุตะมิ
ตะมุตะ
น่ารักน่ารักนะฮะ
มินิมอล
คือให้อัตราการกินน้ำมันที่ ต้องบอกว่าอัตราระยะกิโลอัตราค่าเฉลี่ยแล้วค่อนข้างที่ประหยัดน้ำมันนะครับมันเลยเป็นเครื่อง 1.2 นะครับคนที่ ใช้ชีวิตแบบ slow slow life ใช้ชีวิตแบบชิลๆไม่รีบ น้ำมันประหยัดประหยัดผ่อนถูกๆนะฮะใช้ชีวิตแบบ ผมมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะของคนหลายๆคนเช่นสมมุติว่าผมเพิ่งทำงานได้3เดือนนะฮะเงินเดือนผมอยู่ประมาณ 9,000 บวกโอทีแล้ว 12,000 นะครับผ่อนที่นี่ก็รถคันนี้ก็เดือนละ100วันละ160 กว่าบาทเดือนหนึ่งก็ตกประมาณสัก 4,000 กว่าบาทนะฮะ 4-5,000 ประมาณไม่เกินนี้ครับซึ่งผมมองว่า ก็ตอบโจทย์นะซึ่งก็เป็นรถคันแรกที่สามารถ ผมมองว่ารถของคนไทยเป็นรถที่เราสามารถขายต่อได้เป็นสมบัติได้นะเราใช้งานได้ด้วยเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งได้ด้วยสามารถขายต่อเปลี่ยนมือมีเงินเหลือครับอะไรประมาณนี้ได้ก็ตอบโจทย์160 กว่าบาทนะครับฟรีพรบนะครับฟรีประกันภัยนะครับฟรีรับประกันเครื่องยนต์ เรามีกล้องหน้ารถให้นะครับพ่นกันสนิมให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะน้องโบ๊ทนะโอเค
ถ่ายน้ำมันเครื่อง โอ้แถมไม่บาดไม่ไหว
น้องโบ๊ท มาหาน้องโบ๊ทมาหาน้องโบ๊ทเบอร์โทรอะไรน้องโบ๊ทบอกไป
เบอร์โทรผมนะครับ 094-593-9660 นะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างเลยนะครับ
แล้วติดต่อเพจ Facebook ยังไง
เพจ Facebook ใช่ไหมครับ เพจ Facebook นะครับท็อปรถสวยอันดับหนึ่งปราจีนบุรีนะครับผม
อันดับหนึ่งปราจีนบุรี
ใช่
ท็อปรถสวยอันดับหนึ่งปราจีนบุรีนะครับแต่จะมาหาน้องโบ๊ทนะครับท็อปรถสวยที่นี่มี3สาขาแต่จะมาหาน้องโบ๊ทมาที่ตรงข้าม
ครับ ตรงข้ามเทศบาลตำบลศรีมหาโพธิ์นะครับ หรือเรียกง่ายว่าท่าประชุมแถวคนแถวนี้เขาจะรู้ว่าท่าประชุมนะครับเนาะ
ท่าประชุมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับโอเค
มาได้เลยใช่ ครับผม
อันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งแบรนด์นะครับอันนี้เรามาดูแบรนด์หลักกันบ้าง
อีกหนึ่งแบรนด์
แบรนด์หลักกันบ้างตัวนี้
toyota Vios
โต toyota
1.5G ปี 2012 ครับพี่ท็อป
วีออส
G Good ตัวท็อปท็อปเลย
เอาท็อปเลย
ท็อปเหมือนพี่เลย
เอาไปเลยจริงๆพี่ชอบ
พี่ก็ชอบท็อปท็อปเลยอะ
จริงๆ toyota พี่ชอบตัวหนึ่ง อาติส
อ๋อ
<laughs> มันเล็กดี พกพาได้อาติส
อันติ
อาติส
โอ้โหแต่ไม่เล็กไม่ติดนะครับ
โอ้ย อ่ะ อันติสโอเค
วันนั้นนั่งไปประมาณ 7-8 คนแล้วอันติดคันเดียว
เขาบอก
อัดเป็นปลากระป๋องเลย
toyota อันติสแต่ไปได้7-8 คนโอ้เป็นไงฮะ toyota วีออสตัว G ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นสีแห่งความมงคล เป็นสีบอลทองเป็นสีแห่งตำนานเป็นสีที่ต้องบอกว่าหาไม่ได้อีกแล้วหนึ่งใน
ใต้ล่า
ต้องพูดอย่างนี้ครับ
หนึ่งในใต้ล่า
เลื่อมใสหนึ่งในใต้ล่า วันนี้คันนี้ผ่อนวันละเท่าไหร่ ดีแป๊บนึง ให้ไป131 บาท เฮ้ย ถูกที่สุดเลย
ถูกก็แม่ลองอยู่กับพี่
เฮ้ย131 บาทเจ้า Vios ตัว G เบาะหนังเครื่องยนต์ 1,500 ต้องการความแรงขึ้นมาอีกฟืดหนึ่ง Vios ตอบโจทย์เฮ้ยของพี่อาจจะยังไม่แรงอายุพี่เยอะแล้วเราดูของน้องพี่ <laughs> มาอีกฟืดหนึ่งไป1 2ฟืด <laughs> เอาละครับผมสนุกสนานนะครับไปกับรายการของเขาสวยเรานะครับ EP แรกแล้วกันนะ
EP แรกครับผม
วันนี้นะฮะ EP แรกเป็นนะครับต้องบอกว่า เป็น EP แห่งต้องบอกเป็น EP แห่ง การที่เขาเรียกว่า EP แบบว้าวๆแล้วกันนะน้องโบ๊ทนะโอเค EP นี้เรามีโจทย์รถแห่งการผ่อนเดือนละ100 กว่าบาทนะครับให้กับท่านผู้ชม
วันละ 100 กว่าบาทวันละ100 กว่าบาท
ไอเดือนละ100 กว่าบาทไม่ใช่แล้วเนี่ย ซึ่งภาษีเราก็จัดการให้อะไรก็ให้ซึ่งรถยนต์นะฮะ ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกเนาะ
ครับ
สำหรับยานพาหนะซึ่งก็มีแบรนด์ในดวงใจ บางคนก็ถ้าเป็นรถกระบะก็พวกอีซูอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นรถเก๋งผมก็แนะนำเลยว่าอีโก้คาร์ชั่วโมงนี้มาแรงและตอบโจทย์นะครับคนที่
อีซูครับ มาแรงครับ ด้วยการประหยัดด้วยการที่ว่าประหยัดน้ำมันค่างวดถูกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ยังไงอะขนสัมภาระได้เยอะอะไรเงี้ยครับมันผมว่ามันตอบโจทย์ในหลายๆทางของชีวิตวัยรุ่นในการวัยทำงานอะไรประมาณนี้ครับ
ขวัญใจมหาชนคนจนทั่วประเทศต้องพูดอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ครับผมครับ
เราก็ต้องบอกว่าเอาให้เราอยากขายรถทุกเกรดทุกระดับแล้วกันนะครับแต่วันนี้มาทำคลิปแบบเอาแบบถูกๆไปเลยเรื่องเงินไว้ใจเฮียเฮียบอกว่าวันนี้ไม่ต้องใช้ก็คือไม่ต้องใช้แล้วก็ได้ค่างวดเบาๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นใน Facebook ในทุกๆเพจของท็อปรถสวยนะครับแล้วก็จะขึ้นใน YouTube ให้ด้วยนะครับใครที่ฝากติดตามก็อยากได้รถเบาๆค่างวดนะฮะติดต่อมาที่เบอร์โทร
0945939660 นะครับผม
ของมีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำ
ตอนนี้มี 3คันนะฮะที่ผ่อนวัน100 กว่าบาทผมมีอีกคันหนึ่งน้องโบ๊ทผ่าน Vios ไปแล้ว วันนี้ Vios นี่ก็ได้ RPF ไหม ล้อ RPF ไหม
ได้ครับ
ล้อ
แม็กใหม่ยางใหม่เหมือนกัน
รถ เราใส่ล้อให้ทุกคันนะ
ใส่ล้อให้ทุกคันครับ
โยโย่ทุกคันนะ
โยโย่ทุกคัน
ผมพามาดูคันหนึ่งยาริสมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูยาริสกันนิดนึงครับ อันนี้ก็ผ่อนเดือนละวันละ177 บาท
177 บาท
แต่ตัวนี้ก็ได้แม็กใหม่ยังใหม่นะครับได้ปีใหม่นิดนึงนะครับซึ่งยาริสตัวนี้ก็แถมแล้วกันนะ170เผื่อใครอยากจะได้เป็นผมมองว่ามันจะขยับไซส์เป็นเครื่อง 1,500 เนี่ย บางคนที่ชอบในแนวของรถที่ ผมจะพูดยังไงอ่ะออกมาทรงที่จะแบบ คล้ายๆกับ5ประตูแล้วแนวซิ่งนิดนึงน้องโบ๊ทเผื่อเอาใจวัยรุ่นหน่อยนะครับเอาใจวัยรุ่นที่อยากได้ผ่อนวันละ177
ใช่ครับ
บาท
ซิ่งได้ใช้งานบ้านๆได้อะไรเงี้ยครับ
เราลงล้อมาให้แล้ว
ตอบโจทย์ถือว่าตอบโจทย์เลย
เราลงล้อมาให้แล้วนะครับอย่าให้รถคุณเป็นแค่ความฝันวันนี้ความจริงอยู่ที่ท็อปรถสวยแน่นอนร้อยอ่ะน้องโบ๊ทลองพาดูด้านในนิดนึงครับ ผมก็มองว่า รถผมเนี่ยทุกคันที่เต็นท์เราเนี่ยสิ่งที่เราเน้นอันดับแรก ล้อนะลองดูนะฮะ นะดูล้อฮะ ผมใส่ล้อใหม่หมดเลยนี่ก็ล้อใหม่นะฮะ เนี่ยคือไอ้ล้อเดิมก็มีนะฮะแต่ผมมองว่ามันไม่รู้ว่าเขาใช้งานมาแค่ไหนนะครับแต่เรามองว่าถ้าเราได้ล้อใหม่ไปแล้วอ่ะผมมองว่ายังไงก็ save ความปลอดภัยได้ระดับประมาณ 70% สำหรับผมผมมองว่าถ้ายางระเบิดอ่ะมันเป็นสิ่งที่อันตรายแล้วยางที่มันคุณภาพมันไม่ได้ครับมันทำให้กินน้ำมันแต่ถ้ายางที่ไม่ได้คุณภาพมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้รถเราเนี่ยสามารถที่จะค่อนข้างที่จะมีสมดุลที่ดีแล้วก็สามารถที่จะ ขับเคลื่อนได้อย่าง smooth แล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็ไม่เกิดอันตรายนะนี่ดูครับ ซึ่งรถ5ประตูเนี่ยมันมีข้อดีอย่างครับมันสามารถพับได้ นะ นะครับพับเป็น แบบเหมือนแบบ พับเงี้ยครับแล้วเราอยากจะทำอะไรก็ได้ฮะอยู่ในนี้นะฮะ <laughs> แต่กล้องเรารู้ดีฮะอันนี้ยาริสก็จะเป็นหนึ่งสมมุติว่าเราต้องการแบบเอ้ยผ่อนวันละ177 บาทเราต้องการแบบเฮ้ยวันนี้เรานึกภาพนะฮะว่านี้เป็นน้ำตกเราก็นั่งชิวๆนะ เฮ้ย นะครับคนเดียว ผ่อนสบาย
อ้าวคนเดียวไม่
คนเดียวไปเมาครับกินไปเรื่อยหลับฮะ
กินด้วยไม่ได้แล้ว
<laughs> ไม่มีเพื่อนไม่ใช่ผมมองว่า ยานพาหนะก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญนะแต่เอาให้มันแบบ
ครับ
คือจี๊ดในเรื่องของค่างวดอ่ะน้องโบ๊ทมันผมอยากให้เราขายจุดเด่นคือค่างวดรถยนต์แล้วกัน130 กว่าบาท140 กว่าบาท160 กว่าบาท170 กว่าบาทต่อวันอ่ะ ผมว่า โอเคไหมน้องโบ๊ท
ผมว่าโอเคเลยครับพี่
ผมว่าโอเคนะสำหรับยุคนี้นะน้ำมันด้วยนะน้ำมันเอ่ย
ค่าแรงก็ครึ่งครึ่งของค่าแรงอ่ะหยอดกระปุกไว้วันละ100ยังโอเคเลยนะพี่ใช่
ครับแต่ได้ เหมาะ กับคนที่อยากมีรถคันแรกนะครับแล้วก็
ครับ
สามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มีการรับประกันหลายๆอย่างนะครับวันนี้ก็จะมีค่าย Toyota ให้ดูนะครับค่าย
suzuki
แล้วก็มิซูนะครับกับทั้งหมด 3ค่ายวันนี้
มิ Mitsubishi ครับผมสามแบรนด์สามค่ายหลักกันเลย
ใช่ใครที่ดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับรีบเลยรีบเลยรีบเลยนะครับวันนี้อยากให้ทุกคนมองนะครับ ว่าเราสามารถจับต้องกับรถยนต์ หรือรถอีโก้คาร์ที่เป็นรถเก๋งได้นะครับแค่นั้นเองนะครับวันนี้ ลำลาไปก่อนนะครับแล้วพบกัน EP 2
EP 2ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับโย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 